สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังเข้ามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven 2 Firestorm นะครับณตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาที่ฮอกไกโดแล้วนะครับและตอนนี้น่าจะเป็นจุดพักรถนะครับผมมาเยี่ยมชมเมืองนี้นะครับน่าจะเป็นการสำรวจเมืองนี้แบบเล็กๆน้อยๆครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับผม มาก่อนอื่นก็เก็บของก่อนไปต่อครับ น่าจะต้องไปตรงไหนมุมบนด้านซ้ายของเมืองหรือเปล่าคุยก่อนครับคุยเรื่อยๆครับเผื่อจะมีอะไรสักอย่าง มาเก็บของก่อน เก็บของเรื่อยๆนะครับเจออะไรก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับไปตามทางเลย คุยก่อน ไปตามทางครับ เอ๊ะนี่น่าจะมาถูกทางแล้วนะครับ เราจะเห็นเป็นโค้ชฮิโตมิโกะครับยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มีคนโทรศัพท์เข้ามาครับหรือไม่ก็โค้ชนะครับโทรไปหาใครสักคนนะครับ น่าจะเป็นการหาเบาะแสเกี่ยวกับโรงเรียนเอเรียหรือไม่ก็ ไปหา ฟุบุคิที่ฮอกไกโดนะครับไป น่าจะย้อนกลับไปหาคุณฟุรุคาบุนะครับน่าจะเห็นกันอยู่นะครับจากแมปด้านขวานะครับจะมีธงอยู่นะ ไปที่ธงนะครับ ในการบังคับในการเดินไปนู่นไปนี่ค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ผมเองก็ชินนิดๆหน่อยๆเองนะครับแต่ไม่ค่อยได้แบบ ชินมากมายแค่นิดเดียวเองนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่ อินาซึมะคาราวาน คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะตามหากองหน้าคนใหม่นะมาเล่นคู่กับโซเมโอกะริวโกนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับทีมไลมงนะตอนนี้ไม่มีโกนจิชูยาแล้วนะครับโค้ชฮิโตมิโกะไล่ออกไปแล้วนะครับด้วยสาเหตุบางอย่างนั่นเองนะครับ เลยต้องทำให้ตามหาศูนย์หน้าคนใหม่นะครับจากข่าวลือนะครับมีศูนย์หน้าที่เก่งมากๆเลยนะครับอยู่ที่ฮอกไกโดนะครับ เหมือนโทโกะจะเห็นใครอยู่ข้างนอกนะครับ เอนโดก็น่าจะลงไปดูลงไปดูจริงๆด้วยครับโทโกะก็ตามไปด้วยครับ มา ลงไปสำรวจเนาะ โอเคน่าจะเป็นแบบนี้เลยแมปนี้นะครับเป็นแมปหิมะนี่มา ก็คือเป็นจุดสังเกตได้ชัดมากเลยนะครับเรามาถึงฮอกไกโดแล้วไปต่อครับรู้สึกว่าจะมีคนยืนอยู่ตรงต้นไม้นะครับจากแมปด้านขวานะครับน่าจะเป็นต้นไม้ครับไม่ก็พุ่มไม้อะไรสักอย่างไปลองเดินไปตรงนั้นนะครับ เราเจอเด็กหนุ่มปริศนานะครับหน้าตาคุ้นๆนะครับคุ้นชิบหายมาไปคุยกับเขาก่อนนะครับ นี่นายมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวนี่ประมาณนี้นะครับ น่าจะกำลังยืนรออะไรสักอย่างนะครับ เหมือนพวกเอนโดน่าจะชวนขึ้นไปที่รถนะครับหวังว่านะครับ จริงๆด้วยนะครับ พวกเอนโดชวนมา <laughs> หลบหนาวที่รถนะครับโอ้โหจริงๆมันก็ไม่น่าจะหนาวนะครับสำหรับคนที่อยู่ฮอกไกโดนะครับอากาศแค่นี้นะหิมะชิวๆไปครับ มาน่าจะเป็นการร่วมเดินทางกับเด็กหนุ่มปริศนาคนนี้นะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณกับคุณฟุรุคาบุนะครับมาลงไปข้างล่าง น่าจะต้องกลับไปที่แมปหิมะอีกทีหนึ่งนะครับ ไปต่อ น่าจะต้องเดินไปตามทางนะครับรู้สึกว่าเด็กหนุ่มปริศนาคนนี้จะบอกวิธีไป โรงเรียนฮาคุเรนนะครับน่าจะต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับ จากที่เห็นก็น่าจะใช่นะครับเด็กหนุ่มปริศนานะครับบอกว่าให้ไปทางนี้นะถูกแล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ไปตามทางเรื่อยๆเลยไม่น่ายากอะไร หวังว่าจะไม่มีตัวประกอบอะไรมาจ้อแจ้กับเรานะครับ ตอนนี้อยากจะโฟกัสที่ quest หลักก่อนมาเดี๋ยวเก็บของกันครับเจอหีบอยู่ตรงหน้าง่ายๆแบบนี้เก็บง่ายๆแบบนี้เก็บดีครับรออะไร เหรียญเอ็นนี่คืออะไรจำไม่ได้ครับไปต่อครับ เดี๋ยวไปคุยกับไอเด็กหนุ่มคนนั้นดีกว่า มีอะไรไหมไม่มีนะครับไปต่อครับรออะไรล่ะครับ ไม่ฝึกครับไปต่อครับไปตามทาง เราจะค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับ quest หลักซะมากกว่านะครับ quest รองก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับไร้สาระนะครับไปต่อครับ มาแล้วทุกคนก็หยุดเดินนะครับ
ダメだよ、走っちゃ。
เหมือนเด็กหนุ่มคนนี้บอกว่าอย่าเพิ่งไปนะครับ เอ้ยมีเสียงหมีอุ้ยหมีมา
ほら、
หมี
見つかっちゃった。
เหมือนเด็กหนุ่มคนนี้นะครับจะจัดการหมีใช่ไหม เอ้ยเอนโดหลับตา เฮ้ยมีเสียงลูกยิงแบบนี้ เสียงลูกยิงเหมือนน้ำแข็งกระทอกอะไรสักอย่างนะคุ้นๆนะครับ แล้วหมีเข้าไป สมกับเป็นเด็กหนุ่มปริศนาผู้พิชิตหมีจริงๆไปแล้วครับเด็กหนุ่มคนนั้นเหมือนจะตามหมีไปนะ แล้วเราก็มีหน้าที่ไปต่อนะครับ ไปต่อสิครับรออะไร ไปครับ เป้าหมายของเรานะครับเป็นโรงเรียนฮาคุเรน น่าจะถึงแล้วล่ะเข้าไปในนี้ก็น่าจะถึงแล้วนะเดาครับ มาณตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโรงเรียนฮาคุเรนจนได้นะครับโอ้โหสนามสวยมากเลยนะครับ เป็นสนามแบบว่าสนามทรายใช่ไหมสนามดินทรายนะเป็นสนามที่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว มา ลิกิตตามหาฟูคินะครับ เหมือนจะมีใครมาจริงๆด้วยครับน่าจะเป็นสมาชิกโรงเรียนฟุตบอล ไม่ใช่โรงเรียนฟุตบอลนี่เป็นชมรมฟุตบอลของโรงเรียนฮาคุเรนนะครับ เอนโดก็ไปถามฟูคิชิโร่อยู่ไหม พวกนี้ก็น่าจะบอกว่าฟุบุคิไม่อยู่นะครับตอนนี้ไปทำธุระข้างนอกนะครับยังไม่กลับมา ก็เอนโดก็งงนะครับว่าไอคนที่ชื่อฟุบุคิไปไหนนะครับ เหมือน3คนนี้จะให้พวกเอนโดไปที่ไหนสักแห่งนะครับ ดูจากมุมมองเมื่อกี้แล้วก็น่าจะต้องเดินขึ้นไปตรงบันไดเมื่อกี้นะครับหวังว่าจะใช่นะขอให้มันใช่เถอะได้โปรดขอร้อง ก็น่าจะต้องไปที่บันไดตรงเมื่อกี้นะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับไป ไม่น่ายากอะไรนะครับแต่เนี่ยมันจะยากตรงเนี้ยคือมันไม่มีลูกศรบอกแล้วก็ไม่มีจุดหมายให้เราแบบว่าได้เห็นได้รู้อะไรมาเดี๋ยวเติม TP ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในเกมนี้นะ TP หมดเท่ากับขิดนะครับสำหรับเกมนี้นะ ถ้าลงมาข้างล่างจะเจออะไรไหมไม่เจออะไรก็ไปต่อเลยครับ ไอคนที่ยืนอยู่ในนี้ คุยไม่มีอะไร คุยดิไม่มีอะไรเกิดขึ้นรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็น บ่อน้ำใช่ไหมครับ เนื่องด้วยหิมะตกนะครับเลยทำให้เป็นน้ำแข็งนะครับค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวครับอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้บางจากมาไปคุยกับไอหมอนี่มา โอเคครับรู้สึกว่าจะคุยกันถูกคนนะ เรียบร้อยครับ เหมือนว่าใครจะกลับมาแล้วหรือเปล่าลองดูอ้าวจริงๆด้วยครับ เราจะเห็นธงนะครับในแบบด้านขวาโอเคครับเด็กหนุ่มปริศนากลับมานะครับแล้วก็มีฮารุนะ อากิแล้วก็นัตสึมินะครับยืนคุยกันอยู่นะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับน่าจะชื่อฟุบุคิชิโร่นะครับฟุบุคิชิโร่ชื่อแม่งเรียกยากมาก รู้สึกว่าจะเปิดเผยชื่อแล้วนะครับณสถานการณ์ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าทางเอนโดนะครับอยากจะขอแข่งกับทีมฮาคุเรนมากนะครับอยากวัดฝีมือกับทีมฮาคุเรนนะครับที่มีฟุบุคิเป็นศูนย์หน้านะครับ ทางฟุบุคิก็น่าจะเดินไปรอที่สนามฟุตบอลนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้สเมลกะรู้สึกว่า ไม่ค่อยพอใจนะครับที่จะเอาใครก็ไม่รู้ครับมาเป็นศูนย์หน้าของไลมงนะครับ สำหรับสเมลกะนะครับศูนย์หน้าของไลมงก็คือโกเวนจิชูยะคนเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรา save ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย มา save ครับ โอเคไปลุยกันต่อไป เราจะต้องไปที่สนามนะ สนามฟุตบอลโรงเรียนฮาคุเรนนะมองจากแบบด้านขวานะครับเราจะเห็นธงนะครับมา คุยกับฟุบุคิชิโร่ครับ พร้อมแข่งไปลุย กลัวอะไรล่ะกลัวซะที่ไหนล่ะมา ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้มาตอนนี้อยากได้ฟุบุคิชิโร่มากเลยนะครับ ศูนย์หน้าตอนนี้ก็มีแค่โซเมโอกะใช่ไหมก็คือแบบมันก็คงไม่สามารถทำให้เราชนะโรงเรียนเอเรียเจมินิสตอมได้ใช่ไหมถ้ามีฟุบุคิชิโร่มาด้วยก็น่าจะแจ่ม ไปครับ อ้าวเล่นหลังเฉย งงดิจ้ะ โอ้โห งงกันใหญ่ครับเอนโดก็งงเลยนะครับทำไมศูนย์หน้าที่เราได้ยินมาทำไมถึงไม่เล่นข้างหลังนะครับ มา ผมชอบนะโรงเรียนฮาคุเรนนะครับโลโก้อะแล้วก็ยูนิฟอร์มรู้สึกว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับมันไม่รกรุงรังอะไรมากมายไปครับ ส่วนนี้ก็เป็นรายชื่อฮาคุเรนไป มา โนวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งแรก ไปส่งบอลดีๆ แล้วจะบุกทะลวงบุกทะลวงโอ้โหส่งไม่ทันมา ไอ้หมอนี่จะหลบได้ไหมโอเคครับ กันบอลไม่ได้ สวยงาม เฮ้ยบอลหลุดตีนเฮ้ยเสียบมาดิ แล้วก็เดี๋ยวให้ส่งให้โซเมลกลับไปเสียบ วิ่งไปเสียบโอ้โหแต้มอย่างสูงนะครับ69-1นะครับสุดยอดจริงๆส่งกลับไปสวย ลุยเลยโอ้โหส่งบอลอะไรวะโซเมลกา เหมือนไม่ค่อยจะมีสมาธิโอเคครับยังหลบได้อยู่ยังโอเคอยู่ ไปส่งให้โซเมลกาโอ้โหส่งบอลอะไรวะโซเมลกาไปดิ บอลกลับขึ้นมาเสียบสวยทำดีมากโซเมลกา ไปต่อโซเมลกาวิ่งขึ้นหน้าวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ยิงนี่ครับรออะไรมา เอานี่ไปกินซะโรงเรียนฮาคุเรน เจอนี่ไปหน่อยมังกรขย้ำแหกไปซะ น่าจะแหกนะพาคุเรนจากที่สังเกตมานะครับน่าจะมีแค่ฟุบุคิคนเดียวนะครับที่มีความสามารถเนาะโหนี่ท่าอะไรเนี่ย นี่มันอะไรออโรร่าหรือยังไงแตกไปดิครับประตูที่1สวยงาม ชิวจัดนะครับ สุดยอดโซเมโอกะ ดีครับ มาลุยต่อกันดีกว่านะครับมา เรารีบทำประตูที่2กันดีกว่านะ มาเสียบมา อุ้ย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 เดี๋ยวคิโดดิ อย่าฟาวนะคิโดเสียบแบบ playmaker อัจฉริยะไปไงสวย อย่าฟาวโอเคไปต่อมาแล้วก็ illusion ไหมไม่เอาดีกว่ามา ออกทางขวาโอ้โหโดน tackle ไป น่าเสียดายจริงๆครับคิโดยูโตะ ถึงจะอัจฉริยะแต่เขามีความพลาดกันได้นะมาอิจิโนเตะเสียบอย่าฟาวได้โปรดเสียบได้ดีสวย อย่าฟาวนะ โอ้โหฟาวโอ้โหกรรมการแม่งไม่เคยจะเข้าข้างอะไรมง เกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเราเล่นยังนำอยู่โอเคโดมอนสไลด์สังหารไป แล้วก็อย่าฟาวนะ sliding สังหาร ทำได้ดีโดมอน ไปส่งบอลให้คุริมัสึคุริมัสึคุริมัสึส่งให้อิจิโนเซอิจิโนเซวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ส่งให้หมอนี่สวยหลุดหลุดครับเรียบร้อยโอ้โหฟุบุคิเร็วมากครับฟุบุคิรีบวิ่งมาเลยแต่ไม่ทันครับเรายิงก่อน รับลูกยิงนี้ไปซะลูกยิงอะไรวะ ลูกยิงตอกส้น แหกซะ ต้องแหกแล้วผู้รักษาประตูฮาคุเรนไม่น่าจะมีความสามารถพอนะครับไม่แล้วครับท่าไม่ตาย โอ้โหรับเอาไว้ได้นะครับแต่ทีพีมันหมดแล้วนะครับ ได้เปรียบนะครับต่อไปนี้นะครับยิงท่าไม่ตายอะไรไปก็ยิงเข้าแน่นอน มาลักไก่ได้ไหมลักไก่อุ้ยเจ้าโอ้โหทันไหม โอเคโอ้โหไอ้บอลนี้เตะไปไหนพะนุ่ม โอ้โหมึงเล่นบอลเป็นปะ โอ้โหโคตรกระจอกสลัดเลยนะครับแม่งเตะบอลไปไหนวะน่าเกลียดจัดเลยนะครับ ไอ้ห่า สเมลกะสเมลกะสเมลกะสวยเรียบร้อยครับสไลด์ไปดิสเมลกะลิวโก้สวย อย่าฟาวโอเคหลุดเดียวครับจังหวะนี้ วิ่งเข้าไปยิงนี่ครับอุ้ย โดนฟุบุคิว่ะฟุบุคิทำอะไร มาแล้วครับ หาไม่ตายสกัดลูกที่ดีที่สุดอือหือไอซ์กราวนะครับ ท่าแย่งบอลที่ดีที่สุดของฟุบุคิชิโร่นะตอนนี้นะครับ ต่อไปน่าจะเป็น Snow Angel นะครับอีกไม่นานนะครับภาค3นะครับนานอยู่พอสมควรนะมาคิโด แย่งบอลกลับมาได้ไหม โอเคครับเสียบได้ดีมากคิโดยูโตะ ผมก็เป็นคิโด ไปคิโดมาปะทะกับฟุบุคิชิโร่ โอ้โหคิโดยังแพ้ฟุบุคินะครับคิดดู ฟุบุคิจังหวะนี้ใช้ไอกาวอีกแล้ว อ๋อ เป็นการแย่งบอลที่เท่มากสวยงามนะครับดูมีมิติมากนะครับ เอาไงดีวะทางฮาคุเรบุกแล้วมา เราก็เสียบกลับมาเสียบได้ไหม โอเคครับเสียบได้ครับไม่มีที่ตีจริงๆ ไปต่อโอ้โห ฟาวอีกแล้ว กรรมการนี่แม่งฮาคุเรนจ้างมาใช่ไหม เกินไปแล้วมันจะมีสักครั้งไหมที่แบบกรรมการแม่งแบบเป็นธรรมฮะ มาคาเซมารุ tackle ไป โอเคครับสมก็เป็นคาเซมารุ ไปต่อคาเซมารุอย่างเร็วอะครับความเร็วของคาเซมารุนะครับให้หมอนั่นวิ่งขึ้นหน้าไปด้วยคาเซมารุวิ่งขึ้นไปไอ้หมอนั่นขึ้นไปเซมารุกะก็ขึ้นไปแล้ว มาขึ้นไปแล้วคาเซมารุสวยสวยมาเจ แจมมา แหกไว้ซะมังกรขย้ำ ต้องแหกแล้วครับจังหวะนี้ต้องแหกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะมีท่าเรียบร้อย ประตูที่2ครับสวยงามเป็นไง โอ้โหหาคุณเหลี่ยมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับชิวๆไปครับแมตช์นี้ โอเค 2-0 งดงามมากนะครับนะตอนนี้น่าจะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะ ถ้าเกิดกดเริ่มปุ๊บเขี่ยบอลปั๊บเป่าหมดเวลาปุ๊บโอ้โหโคตรกวนส้นตีนนะครับเป็นการหมดเวลาที่เหี้ยมากเลยครับ ตอนนี้ครับนำมาแล้ว2-0นะครับ โบคีเหมือนว่าจะเอาจริงเรียบร้อยครับแปลงร่าง ตาสีส้ม จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่โค้ชโตมิโกะรออยู่นะครับ มาลุยต่อที่ครึ่งหลังนะครับฝั่งฮาคุเรนได้เขี่ยบอล เปิดบอลปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเย็ดเค ฟุบุคิชิโร่ครับอิทิโนปีศาจกลางสนามเกินไปแล้ว โอ้ตัดมาที่ cutscene เรียบร้อยเอนโดไม่ทำห่าเลยครับ ยืนนิ่งกริบ ยิงกลางสนามยังไม่ได้ทันได้ทำห่าเลยโคตรเท่ ดูความเท่ของฟุบุคิ เฮียโคตรเท่บอกเลย สุดยอด นี่
よく聞け。
โอ้ยโคตรเท่ ฉันนี่แหละเอสไตเกอร์ฟุบุคิชิโร่โคตรเท่สัตว์เอ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับที่ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบมากเกินไปหน่อยนะครับมันเป็นอารมณ์ร่วมในการเล่นเกมนะครับใครไม่เป็นติบ้าครับจริงๆมาสมมติก็อาจจะไม่ยอมแพ้ฟุบุคินะครับ ยังไงตอนนี้เราก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับเรานำมาตั้ง2แล้วอ่ะ สมบัติแบบมีสไตล์โอ้โหฟุบุคิทำอะไร ฟุบุคิในตอนนี้ไม่น่ามีท่าแย่งโอเคครับไม่มีจริงด้วย ถ้าจะใช้ไอซ์กาวได้คือจะต้องเป็นผมตั้งไอ้ผมลงเนี่ยเนาะถ้าผมตั้งแบบนี้เป็นอาซึยะก็คือไม่น่าจะมีท่าแย่งเนาะ มา พ่อหนุ่มโอเคครับ ทำได้ดีพ่อหนุ่ม ไปต่อขึ้นหน้าไป ขึ้นหน้าไปส่งให้ซุมุกะโอ้โหซุมุกะช้าจัดเลยนะครับ โอ้โหโดนตัดบอล ห่วยแตก เฮ้ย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 เราต้องกันอย่าให้บอลไปถึงตีนฟุบุคิโอ้โห มาครับ ทางฮาคุเรนเปิดโหมดโหด โอ้โหไม่ทันเชี่ยเอาดิโทโกเสียบไม่ทันโอเคดีมันยิงธรรมดามา น่าจะชิวๆนะครับสำหรับเอนโดของเราเรียบร้อยครับ จับบอลเอาไว้ได้ ไปต่อ ส่งบอลให้คาเบยาม่าคุง คาเบยาม่าส่งให้คาเซมารุไปคาเซมารุความเร็วแบบเหนือชั้นโอ้โหแต่ฟุบุคิแม่งเร็วยิบหายดูแม่งวิ่งตาม เกินไปแล้วส่งให้คิโด คิโดส่งไปโทโมกะวิ่งขึ้นหน้าส่งให้โทโมกะสวย เรียบร้อยเลยครับ มาให้หมอนี่ยิงจัดไปครับมาลูกยิงตอกส้นเอาไปกินนะ แต่บอลขึ้นไปแล้วก็ตอกส้นลงมา เรียบร้อย เรียบร้อยไปสิเรียบร้อยครับผู้รักษาประตูแม่งพุ่งไปรับไม่ทันด้วยซ้ำแจมประตูที่3ครับ3-1เยี่ยมมากครับลายมงทำได้ดีมากนะครับ 3-1 แล้วนะ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับพยายามอย่าให้บอลไปถึงฟุบุคินะครับ ไม่งั้นแหกแน่ๆครับ เมื่อกี้นะตอนที่มันยิงประตูจากเราได้นะครับมันยิงอินเทอร์นอลวิสาดกลางสนามอ่ะ คิดดู และถ้ามันยิงหน้าประตูอ่ะชิบหายพอดีครับเอนโดคู โอเคทางอาคุเรนส่งบอลกลับ เหมือนมันจะถ่วงเวลานะครับเหมือนมันจะรู้นะว่ามันไม่มีทางสู้ <laughs> ทีมเราได้นะครับมาสมมติกาดิโอเค tackle มาแล้วกัน tackle สวยทำให้ดีอุ้ย ช่วยเบามือกับผู้หญิงหน่อยได้ไหมโอ้โห tackle ได้กากสุดๆเซเมโอกามึงเล่นอะไรเนี่ย tackle มาได้แล้วก็ทำบอลหลุดตีนมาหมอนี่ tackle ดีไหมมาดูกันดีกว่าโอเคครับ tackle ได้สวย 26-5 เอาเป็นแต้มที่สวยอยู่นะโอ้โหกรรมการเป่าฟาว กูเบื่อกรรมการมากเลยครับทุกท่าน แม่งโคตรเกรียน เกินไปแล้วมาอิจิโนเซะมาเสียบแม่งเลยมาผู้หญิงกูก็ไม่สนแล้วมาเสียบสวย ไปต่อ โอเคครับโหมดโหดของทีมฮาคุเรนหมดลงแล้วนะครับ ทางไลมงของเราจะไม่เปิดโหมดโหดนะครับเพราะตอนนี้เราได้เปรียบครับไม่จำเป็นจะต้องเปิดนะครับมา หลบได้ไหมอิจิโนเซะโอ้โหโดนเสียบข้างหน้าแบบนี้ฟาวไหมสัตว์ไม่ฟาวนะขอบใจมากนะครับกรรมการ หาเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟูบุคิว่ะเอาดิคาเซมารุ tackle มาดิ ได้ไหมโอเคครับคาเซมารุ tackle มาจากฟุบุคิได้นะครับ เยี่ยมมากคาเซมารุส่งบอลขึ้นไปไว้คิโด ไปคิโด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 สวยมา Illusion Ball ใช้ได้ไหม โอเคครับ Illusion Ball สมกับเป็นคิโดยูโตะ ไปต่อ บุกขึ้นไปบุกขึ้นไปคิโดบุกขึ้นไปอ้ายตกมา ตกกลับไปคิโด เชี่ยล้ำหน้าโอ้โห โอ้โหแม่งจังหวะที่แบบนึกว่าจะหลุดนะครับมันก็ยังเล่นยากอยู่นะมันมองรอบทิศไม่ได้ไงเกมนี้ผมก็ขี้เกียจขยับมุมกล้องด้วยไง ปัญหามันอยู่ที่เกมหรืออยู่ที่ผมวะผมก็งงมาคุณริมาซื้อเอาหน่อยดิเจ็บมา คุณริมาซื้อโอเค แต้มสวยแต้มสวยไปต่อครับ คุณริมาซื้อมาใช้ท่าใช้ท่า ใช้ได้ไหม โอเคทำได้ดีกระโดดหนีบบอลเอาไว้โอ้โห เจ๋ง ตัวเบาซาดไปต่อโอเคครับนกหวีดเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย ไลมงชนะฮาคุเรนมาได้3-1นะครับผมตอนนี้เราน่าจะสามารถชวนฟุกิชิโร่เข้ามาร่วมทีมได้แล้วนะครับ level up ไหมโอเคครับ up กันเกือบทุกคนนะ เอนโดไม่ up โหเอนโดนี่กากมากเลยทำไมเลเวล16เองวะ น่าเกลียดนะครับ มาก็ตัดกลับมาที่สนามฟุตบอลนะครับก็น่าจะเป็นการจับมือกันระหว่างการแข่งขันจบลงนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเฮ้ยเหมือนจะมีใครวิ่งมา โอเคครับ เหมือนจะแบบมีข่าวอะไรหรือเปล่าโอเคครับข่าวนะครับเจมินี่สตอมนะครับออกข่าวว่าจะบุกมาที่โรงเรียนฮาคุเรนแน่ๆเลยครับ ตอนนี้นะครับฮาคุเรนกับไลมงน่าจะเตรียมพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมที่จะต้องไปแข่งกับทีมเจมินี่สตอมนะครับการแข่งครั้งต่อไปน่าจะเป็นการตัดสินกับเจมินี่สตอมนะครับ เอนโดนะครับก็ชวนฟุคิชิโร่เข้าทีมแน่ๆครับ หลังจากนี้น่าจะเป็นการฝึกนะครับโอเคครับไปฝึกกันเนาะ มาเอาเป็นว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ดีกว่านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆใครอยากจะแนะนำอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า